วันนี้นะคะเราอยู่ที่ RXV ค่ะอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะคะ เป็นวันที่เราจัดกิจกรรมดีๆ ร่วมกับโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์โดยหน่วยอาสาบำรุงราษฎร์ค่ะ และชมรมผู้สูงอายุอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะคะ ร่วมกับ RXV Wellness Village สามพรานค่ะ จัดกิจกรรมนะคะ หน่วยแพทย์อาสาเคลื่อนที่ เพื่อมาให้ความรู้ในการดูแลสุขภาพทุกๆ แง่มุมเลยนะคะ เรื่องของกระดูกและข้อโภชนาการ โดยทีมของบำรุงราษฎร์กว่า 70 ท่านนะคะ ทั้งแพทย์พยาบาลเภสัชกร และทีมผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพของ RXV Wellness ค่ะ มาร่วมกันให้คำปรึกษาและการบริการนะคะ แก่ชุมชนโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใด ๆ ค่ะ RXV Wellness เนี่ยเป็นองค์กรที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับสุขภาพ เรารู้สึกว่าถ้าเราจะต้องคืนกำไรนะคะ หรือทำประโยชน์ให้กับสังคมสักอย่างหนึ่งเนี่ยแน่นอนเราควรจะเลือกเรื่องของสุขภาพ ซึ่งเป็นเรื่องที่เราถนัดที่สุด และเราอยากจะส่งต่อความคิดของเราและคอนเซปต์หลักของเรานะคะ คือ Everyone Wellness คือความเชื่อที่ว่าทุกๆ คนในทุกช่วงวัยสามารถที่จะมีสุขภาพดีได้ในแบบของตัวเองนะคะ เราอยากจะส่งต่อแนวคิดนี้ให้ทุกท่านรู้สึกว่าการดูแลสุขภาพเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำได้ทุกวัน เป็นเรื่องง่าย แล้วก็สนุกที่จะทำตาม สิ่งที่เราคาดหวังแน่นอนนะคะ สิ่งแรกก็คือการที่ทุกท่านมีสุขภาพที่ดีขึ้นค่ะ จากการได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะคะ เพราะว่าไม่ได้มีแค่การตรวจเท่านั้นยังมีการสอนการออกกำลังนะคะเพื่อป้องกันอัลไซเมอร์ หรือว่าการยืดกล้ามเนื้อเพื่อป้องกันเรื่องของออฟฟิศซินโดรมหรือว่าความเจ็บป่วยที่เกิดจากกระดูกและข้อต่างๆนะคะ อย่างที่เราบอกตั้งแต่ทีแรกและบอกอยู่เสมอนะคะ การดูแลสุขภาพเนี่ยควรเป็นสิ่งที่ทำได้ทุกวัน เป็นสิ่งที่สนุกและทำได้ง่าย เราอยากจะส่งต่อแนวคิดนี้ให้กับชุมชน ซึ่งวันนี้มากันกว่า 500 คนนะคะ ก็เป็นสิ่งที่เราหวังว่าจะได้ประโยชน์ แล้วก็อยากจะให้มีอีกเรื่อยๆค่ะ